ผู้ว่าแม่ฮ่องสอนเยี่ยมชมกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP วิสาหกิจชุมชนกลุ่มภูมิไทย ตำบลปางหมู อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน นางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน งอสอนเยี่ยมชมกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP วิสาหกิจชุมชนกลุ่มภูมิไทย ผลิตและจำหน่ายของฝาก ถั่วลายเสือถั่วพูซิ่งกรอบ ธัญพืชป๊อปคอร์นดอย ใช้ข้าวโพดพันธุ์พื้นเมืองแท้ และยังช่วยสนับสนุนเกษตรกรท้องถิ่นจากแม่ฮ่องสอน ลองชิมแล้วว่าจะฮู้ว่าของดีแม่ฮ่องสอน มันม่วนอกม่วนใจแต๊แต๊สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่เพจป๊อปคอร์นดอยภูมิไทยนะคะ
อืม ภูมิไทยใช่ค่ะ ค่ะเมื่อกี้เรียนต่อใช่ ไม่เป็นไร ตักบาตรเชิญลงเรือลงค่ะแล้วก็เขาขึ้นวัดเขาขึ้นวัดเนี่ย ใช่ไหมคะ เหมือนเมืองไทยอะค่ะขนมเมืองไทยแล้วก็ เอ่อ อะไรนะคะได้ฮาลาลกันค่ะแต่ว่า มัน ใช้งบประมาณเยอะมาก มาก หนึ่งแสนต่อต่อหนึ่งสมัยประกอบการและใช้ได้กี่เดือน ขึ้นกับพาณิชย์ ค่ะ ขึ้นกับศูนย์เคสของ มีสมาชิกเยอะไหมคะที่ สมาชิกกลุ่มใช่ไหมคะจะเยอะเครือข่ายเกษตรกรที่น้องเขายังเชิญอยู่ค่ะแล้วเราก็บอกว่าของเราเนี่ยเราซื้อเยอะก็ ถ้าทำแก๊ส ก็จะมี ลูก เอาเอาถังแก๊สใส่แล้วก็ไล่ลมเข้าไปเป็นตัวเหมือนเขาตัวอบลำไยอะค่ะ
วันนี้มาอยู่ที่กลุ่มวิสาหกิจ
ชุมชนภูมิไทยค่ะ
ชุมชนภูมิไทย ซึ่งเป็นกลุ่มที่ผลิต ถั่ว
ถั่วลายเสือ
ถั่วลายเสือ ถั่ว
ป๊อปคอร์นดอย
อ่าป๊อปคอร์นดอย
ค่ะแล้วก็เสือสิ้นลายรวมถึงเสือซ่อนลายด้วยค่ะ
ลาย อร่อยมากเมื่อกี้ลองชิมแล้ว ช่วยกันสนับสนุนวิสาหกิจของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่ง พวกผลิตภัณฑ์นี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นของฝากที่ขึ้นชื่อของจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ขอบคุณมากนะคะ ฝากด้วยนะคะผลิตภัณฑ์ของแม่ฮ่องสอนค่ะ ป๊อปคอร์นดอยภูมิไทยถั่วลายเสือรวมถึงถั่วพูซิ่งแม่ฮ่องสอนด้วยค่ะ
อ่ามีถั่วพูซิ่งด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs>